ทุกคนจะได้เห็นในมุมอีกมุมหนึ่งถ้าหนูถ้าหนูเต้นแบบกวนทีนนะทุกคนจะจะเห็นอีกมุมหนึ่งของหนู ตื่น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  เอายังเอามาเร็ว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  เร็วเนี่ยเดี๋ยวจะไปนอนแล้วเนี่ย หยอก สามสองหนึ่ง เขาจะรับได้ไหม อ่ะสามสองหนึ่งกิ้ง เย้ ไปฮะ
อะไรที่เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลย
เขาทำเงี้ย
ตัวเสี่ยง
ไปไป
รังสิตมันแรงนะน้องอย่าไปท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นมาใจพี่ไม่มีแต่ถ้าของดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องจะหน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม
เฮ้เฮ้เฮ้ไปไป ไปเฮ้เฮ้เฮ้
กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งแล้วพี่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัว
พี่มีแผน
อยากสักแล้วโหเติมแลคโตบาซิลัส
เฮ้เฮ้ ให้พี่ไปส่งได้ไหม ไปเฮ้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 ไป
สิมันแรงนะน้องอย่าไปท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นมาใจพี่ไม่มีแต่ถ้า
อะไรนะ
พี่พอไหว
แล้ว
น้องจะหน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม
เฮ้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  ทำได้ท่านี้ด้วย
บายเซไกณลังสิต
อันนี้ยังไม่สุดนะเนี่ย เฮ้เฮ้
อะไรที่เป็นการลงทุนผมไม่เอาเลยผมกลัวเสี่ยง
ไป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  ดึงดาวก็ได้นะ ดึงดาวก็ได้นะ
น้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นมาใจพี่ไม่มีแต่ถ้าของดีอะพี่พอไหว
เฮ้เฮ้
น้องจะหน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม
ให้พี่ไปส่งได้ไหมไปไป
น้องทนไม่ไหว
โอ้เพลงสามนาที
กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อน
อะไรนะเห็นคอนเสิร์ตเนี่ย
ขาไปส่งพี่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัว
พี่มีแผล
อยากสลับโหเธอแลคโตบาซิลัส เบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายเอาเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายนะน้องอย่าไปท้อนะน้อง
ไปไปไป
เสียแล้วน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่ากลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นฟ้อนพี่ไม่มีแต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทีไม่มีผัวใช่ไหม
เอ๊ะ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 
เบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
รังสิตมันละ
เอาเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
โอ๊ย อย่างน้อยก็จบเพลงค่ะพี่โทนี่ <laughs> นะให้เขาลบภาพนั้นให้จากออกออกจากแบบ
หน่อยขอดูมือสักหน่อยยกมือขึ้นมาสักหน่อยขอดูมือสักหน่อย
ไป
รอบนี้เรามารอยฉันเลย ผมเตรียมเรียนจะมาดับจะจะตุ๊กไหม
เฮ้เฮ้เฮ้
ตุเรตุเร
ไปฮะ
เด็กทองที่เธอต้องทำอย่างดีนะนึกว่าตัวเองดีแค่ไหนที่เธอต้องมาทำให้ใจนะใจของฉันมันทั้งหวานมันทั้งไหวทำและทำไม่เคยจำไม่เคยคิดว่ามันน่าดีที่เธอทำใจ
เฮ้ไป พอแล้ว
ของฉันมันเริ่มต้น
<laughs> พอหอมปากหอมคอ เหงื่อนี่แตกเลยทุกคน เดี๋ยวเพลงน่ารักแบบใสๆก่อน นึกว่าจะต่อไม่ต่อเลย <laughs> พอหอมปากหอมคอพอ เฮ้ยร้อน ไม่ได้เต้นนานไง เอาเพลงไหน อันนี้เพลงนี้ โอ้ยร้อน เต้เต้ มาเพลงนั่นแหละ
มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม มา
ขึ้นคอ ร้อนเลยเนี่ยออกกำลังกายก็ดีนะ
ก็เป็นคำถามที่